ลูกจ้างพอยิ้มได้ ประกันสังคมเตรียมจ่ายเงินว่างงานเพราะโควิด 4 พฤษภาคม 63 นี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่ทุกๆคนจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตจากทางช่องวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ ลูกจ้างพอยิ้มได้ครับ ประกันสังคมเตรียมจ่ายเงินว่างงานคนตกงานนะครับ เพราะโควิด -19 และเหตุสุดวิสัยวันที่ 4 พฤษภาคมนี้จำนวน 300,000 ราย ส่วนที่เหลือจะเร่งคุยนายจ้างส่งข้อมูลด่วน ครับเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 นายนันทชัยปัญญาสุรฤทธิ์นะครับ รองโฆษกสำนักงานประกันสังคม เปิดเผยผ่านรายการถามตรงๆกับจอมขวัญ ทางไทยรัฐนะครับทีวีช่อง 32 กรณีที่ลูกจ้างลงทะเบียนใช้สิทธิ์เพื่อรับเงินว่างงาน ตกงานจากประกันสังคมตั้งแต่เดือนมีนาคม แต่จนถึงเดือนพฤษภาคมก็ยังไม่ได้รับการชดเชย ว่าเงินที่ประกันสังคมนำมาจ่ายนั้นเรียกว่าประกันการว่างงาน โดยก่อนหน้านี้นะครับ การนำเงินประกันว่างงานมาจ่ายให้ลูกจ้างนั้น ต้องดำเนินการทั้งลูกจ้างและนายจ้าง เพราะเงินในส่วนนี้มีการนำส่งทั้งสองฝ่าย ซึ่งต้องมีการรายงานตัวต้องมีการส่งหนังสือของนายจ้างว่า ลูกจ้างออกแล้ว ลูกจ้างพักงานหรือลูกจ้างต้องหยุดงาน ซึ่งค่อนข้างยุ่งยากนะครับ แต่วันนี้ทางประกันสังคมได้ลดขั้นตอนดังกล่าวลงแล้ว วันนี้เราทำได้เร็วขึ้น มีผู้ใช้สิทธิ์ตอนนี้ 1.1 ล้านคน และประกันสังคมสามารถอนุมัติเรียบร้อยแล้ว 326,000 กว่าคนนะครับ เงินจะโอนให้วันที่ 4 พฤษภาคม 63 นี้ โดยล่าสุดนะครับ เรามีการเร่งทำข้อมูลให้เร็วที่สุด ซึ่งในส่วนนี้จะมีลูกจ้างได้รับอนุมัติอีก 100,000 ราย ส่วนอีก 500,000 รายที่เหลือ เรารอนายจ้างมารับรองนะครับ ซึ่งทุกหน่วยงานในกระทรวงแรงงาน จะออกติดตามนายจ้างทั่วประเทศนะครับ เพื่อให้รับรองลูกจ้าง โดยส่วนใหญ่พบว่านายจ้างเหล่านี้เป็นสถานประกอบการเล็กๆ ซึ่งเราจะต้องเข้าถึงเพื่อให้ลูกจ้างได้รับเงินเยียวยาแน่นอนครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับที่รับฟังข่าวสารด้วยกัน หวังว่าข่าวสารนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนที่รับฟังนะครับ ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ